สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ วันนี้พ่อไปแวะทานในนี่มาครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ น่ากินไหม
โอ้ยน่ากินมาก
มีนี่เลยนะมีกากหมูด้วย กากหมูเจียวอันนี้อร่อย อยู่ซอยวัดศรีวลีน้อย แถวแถว
ไม่ชัวร์
แถวก่อนถึงโรงแรมบางปูอินนะครับ เข้ามาประมาณกลางซอยครับผม นี่ครับเส้นเล็ก ไก่มะระน่ากินป่ะเดี๋ยวว่างๆพ่อพาไปกิน
โคตรน่ากินเลย ยี่
แล้วนี่เคยดูนะ เนื้อเนี่ยนี่มันมะระมีมะระสดด้วย ก็จะปรุงเพิ่ม ปรุงน้ำส้มลงไปอีกประมาณสักสองช้อน เขาเป็นพริกเผาครับแบบนี้ พริกเผาเผ็ดเผ็ดมาก เตี๋ยวไก่ต้องปรุงแบบแซ่บๆนะถึงจะ แบบเผ็ดๆหน่อย ใส่ถั่วด้วยนะครับ ถั่วลิสงบด
แล้วที่จะทำให้มันอร่อย
อร่อยนะ ว่างๆไปกินกันไหม
ไป
โอเค
ไป
แล้วก็นี่ครับโหนี่ดูดูดูพ่อกิน โอ้โหแซ่บ
แหมแล้วใส่เสื้อ
ดูดูเสื้อเลย เสื้อรัดติ้วเลย เพราะว่าอะไรวะเมื่อเช้าพ่อไปทำงานในนี้ฝนตกพ่อก็เลยต้องไปเปลี่ยนเสื้อทีมงาน
แล้วไม่ใช่
ชวนได้ไงอ่ะพ่อไปทำงาน โอเคนี่ดู อืมสุดยอดครับผม
ขนาดพักเสียงยังหิวเลยอะ
อร่อยเลยอ่ะ เยี่ยม